ผอเล่าเป็น process เลยว่าเริ่มต้นแบบง่ายๆเนี่ยผู้ประกอบการสมมุติว่าสนใจ เราจะเข้าไปหาววแล้วววจะดำเนินงานอะไรยังไงบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วในเว็บไซต์เรามี
ครับ
เขาเรียกว่าจัมนะคะ
ครับ
เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถเข้าไปดูได้ว่าคุณต้องการที่จะให้เราทำอะไร
ค่ะ อืม
อืม
ในหลากหลายของศูนย์เชี่ยวชาญที่กล่าวมานะคะ
ครับ
แต่ถ้ายังไม่ถูกใจก็สามารถโทรหา call center ได้ค่ะ
ฮะ อ๋อ
process นั้นก็คือว่าคุณมีโจทย์ก่อน
อืม
เสร็จแล้วถ้าโจทย์นั้นไปอ่านกฎกติกาแล้ว คุยกับววได้
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ไปพบ
ค่ะ
หลังจาก process นั้นเป็นอะไรต่อคะ
ก็เราก็จะเขียนข้อเสนอการแล้วก็พร้อมค่าใช้จ่ายนิดนึง
อ่า
อืม
ให้กับผู้ประกอบการ
ก็เซ็น
ไอ้ตรงค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ะถาม
ถ้าโอเค
<laughs>
เลย ปกติเวลาที่เรามีไอเดีย พอมีไอเดียเราต้องการคนช่วยเราเพื่อให้คุณภาพของสินค้าหรืออะไรก็ว่าไปมันได้มาตรฐานนะคะ
อืม
เสร็จปุ๊บกว่าจะเดินเข้าไปหานักวิจัยหรือคนที่จะปรึกษาให้กับเราที่เขาดูตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำให้เราอะเรากลัวว่าค่า consult เนี้ยจะแพง
อ๋อเราไม่มีค่า
อืม
consult ค่ะ
และเรามีค่า
<laughs> มีค่าที่แบบว่าเหมือนกับทดสอบในห้องปฏิบัติการเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋
อืม
ค่ะค่าผลิตอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ ครับซึ่งก็แปลว่า
consult ฟรี
อ๋อ
มันค่าใช้จ่ายมันก็ขึ้นอยู่กับตัว
<laughs> งานที่เราทำ
งานวิจัยแต่ละตัวว่ามันเล็กใหญ่ขนาดไหนสเกลขนาดไหนเพราะว่า
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอเราเห็นว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรผลิตภัณฑ์อย่างของเกี่ยวกับด้านการเกษตรอะมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่งเขาอาจจะไม่ได้มีเป็นทุนกลุ่มทุนขนาดใหญ่
ค่ะ
พอเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีการใช้ค่าใช้จ่ายที่อาจจะไม่ได้สูงมากในบางผลิตภัณฑ์
อื
อ๋อ
แต่จริงๆอ่ะเนื่องจากว่าเป็นหน่วยงานเนี่ยถึงแม้ว่าเขาเป็นรัฐวิสาหกิจถูกไหมคะก็คือว่าเป็นของรัฐเนี่ย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยค่ะเขาไม่ทำให้มันเยอะจนเกินไปอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นให้มั่นใจ
เหมือนกับพี่เอกชนและถ้าผู้ค่าใช้จ่ายแล้วถามไปเลยว่ามีโครงการหรืออะไรที่จะเป็นลักษณะของการให้ทุนหรือประกวดเพื่อที่จะได้รับทุนกับผู้ประกอบการที่เป็นแบบลักษณะ SME หรือว่า Micro SME บ้างไหมฮะ
มีค่ะเรามีโปรแกรมที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการนะคะถ้าเข้ามาเป็นลูกค้าววเดี๋ยวจะมี
อืม
น้อง
<chuckles>
ค่ะ
ๆ <laughs> แนะนำให้มีหลายช่องทางค่ะ